สวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจับกระแสพระเครื่องนะครับรายการที่จะมีการอัปเดตข่าวสารข้อมูลเกี่ยวกับราคาพระเครื่องที่มีการเช่าหาในปัจจุบันนะครับวันนี้จะมีพระอะไรหลวงพ่ออะไรไปติดตามกันครับ รายการแรกของวันนี้ครับแผ่นทองคำจานมือนะครับหลวงพ่อแย้มวัดสามง่ามขนาด หนึ่งจุดห้าคูณสอง นิ้วนะครับมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นกลางครับ รายการต่อไปครับเหรียญหกรอบหลวงพ่อพุธวัดป่าสารวันนะครับปีสองห้าสามหกเนื้อเงินมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักพันกลางครับ รายการต่อไปครับเหรียญหกรอบหลวงพ่อพุธวัดป่าสารวันนะครับปีสองห้าสามหกเนื้อเงินลงยามีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักพันปลายครับ รายการต่อไปครับพระขุนแผนพรายกุมารนะครับหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามเนื้องาแกะนะครับมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับพระพุทธทรงราชสีห์นะครับหลวงพ่อยอดวัดดอนหวายนะครับเนื้อผงพุทธคุณมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับพระประธานเล็กนะครับกุบ้านสูตรหลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะครับเนื้อชินตะกั่วมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักแสนต้นครับ รายการต่อไปครับเหรียญนารายณ์ทรงครุฑหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานปีสองห้าสี่สองเนื้อทองแดงมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับเหรียญเม็ดยาหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานเนื้อเงินมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นกลางครับ รายการต่อไปครับพระกิ่งสีอีสานนะครับพระกริ่งสิบเก้าจังหวัดเนื้อตะกั่วมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการสุดท้ายของวันนี้นะครับเหรียญแจกทานหลวงปู่หงวัดเพชรบุรีเนื้อเงินมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นเช่นกันครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับสิบอันดับพระเครื่องที่ทางทีมงานพระเครื่องสามมิติของเราทำการรวบรวมข้อมูลนะครับมาทำการประมวลผลครับให้เพื่อนๆได้รู้กันว่าปัจจุบันมีการเช่าหาพระอะไรบ้างนะครับ เหมือนเดิมนะครับใครอยากทราบพระอะไรหลวงพ่ออะไรราคาประมาณการเท่าไหร่คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับเดี๋ยวทางทีมงานพระเครื่องสามมิติของเราจะทำการรวบรวมข้อมูลนะครับเหมือนเดิมหากเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพจและ YouTube พระเครื่องสามมิติของเราเพื่อให้ถึง สองแสน subscribe ด้วยนะครับนะวันนี้ผมแอดมินแบงค์ต้องจากลาเพื่อนๆไปก่อนครับสวัสดีครับ